สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำวิธีการทำภาพแกลเลอรี่นะครับแบบ Bootstrap ห้า นะครับแล้วก็โชว์ภาพแบบ Modal นะครับมีวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับอันดับแรกเลยก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับผมจะตั้งชื่อโฟลเดอร์เป็นเลขศูนย์ สามตัวก็แล้วกันมันจะได้อยู่บนๆนิดนึงนะครับแล้วผมก็กดสร้างขึ้นมานะครับเนี่ยอยู่บนสุดแล้วนะครับจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาสร้างแอปสคริปต์นะครับมาที่ใหม่นะครับเพิ่มเติมนะครับสคริปต์ของ Google App นะครับพอสร้างเสร็จเนี่ยนะครับเนี่ยอีกแล้วนะครับก็ refresh นะครับใครเจอแบบนี้นะครับกด refresh นะครับแล้วก็เหมือนเราหยุดการทำงานของมันไม่ให้มันวิ่งนะครับอ่าผมก็จะกากบาท refresh อ่าให้มันขึ้นแบบนี้แล้วคลิกหน้าที่ออกไปนะครับแล้วก็มา refresh อีกครั้งหนึ่งอ่าไม่รู้เป็นไรนะครับเป็นแบบนี้ประจำเลยเสร็จแล้วก็จะตั้งชื่อตรงนี้นะครับเป็น Image Gallery นะครับ Image Gallery อ่าโอเคนะครับกดปุ่มเปลี่ยนชื่อนะครับเสร็จแล้วก็จะย้ายสคริปต์นี้เข้าไปไว้ในโฟลเดอร์นะครับเพราะว่าเราสร้างเนี่ยนะครับเวลาเราสร้างเนี่ยนะครับมันจะออกนอกโฟลเดอร์นะครับผมก็จะย้ายอ่ะเนี่ยเห็นแวบๆเมื่อกี้ Image Gallery นะครับโอ้มันจะไปอยู่ข้างล่างนะครับมันต้องแสดงภาษาไทยก่อนแล้วก็ไปแสดงภาษาอังกฤษนะครับเนี่ยเห็นแวบๆแล้วก็หายไปนะครับยังไม่รู้วิธีการเหมือนกันนะครับว่าทำยังไงจะให้มันโชว์อยู่ด้านบนนะต้องใช้วิธีการไล่สคริปต์แบบนี้นะครับก็เสียเวลาพอสมควรนะครับอ่าก็ไล่วิ่งกันแบบนี้แหละนะฮะจริงๆแล้วก็ลืมใส่ศูนย์ข้างหน้ามันเนาะให้มันเหมือนกับโฟลเดอร์แหละนะอ่าเจอแล้วตรงนี้นะครับผมก็จะย้ายนะคลิกขวานะครับแล้วก็ย้ายไปที่นะครับย้ายไปที่ไหนย้ายไปที่เลขศูนย์สามตัวนี่แหละกดย้ายโอเคนะครับได้ละนะฮะอันนี้คือย้ายนะครับสคริปต์นะครับให้เข้ามาอยู่ในนี้อ่าชื่อว่า Image Gallery ก็คือตัวนี้แหละนะครับเข้ามาอยู่ในนี้เสร็จแล้วก็จะอัปโหลดรูปภาพขึ้นมานะครับคลิกขวาอัปโหลดไฟล์ครับแล้วก็อ่ะผมเตรียมภาพไว้ประมาณหกภาพนะครับ ก็อัปโหลดเข้ามาเลยนะครับ ในช่วงที่รออัปโหลดนะครับ ผมก็จะมาที่นะครับการทำโค้ดของฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขยายนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อันแรกเลยนะครับผมจะแชร์โค้ดใต้คลิปสอนให้นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับเนี่ยพอเปิดลิงก์ใต้คลิปสอนมานะครับ มันก็จะมาที่ลิงก์นี้แหละนะครับ ก็อันดับแรกก็มา copy code dot gs ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ Ctrl V ลงไปนะครับ แล้วเราก็จะได้ index ตัวนี้มานะครับ ก็ copy ชื่อว่า index มาที่บวกนะครับ แล้วก็ html Ctrl V ลงไปนะครับ index กด enter เลยแบบนี้นะครับ พอได้ index เสร็จนะครับ ก็ลบทั้งหมดออกไปนะครับ แล้วมาที่โค้ดที่แชร์ให้นะครับ ตรงนี้เป็น ซี เอส เอส นะครับ index โอเค มาที่ raw นะครับ มาที่ raw ตรงนี้ Ctrl A Ctrl C นะครับ เสร็จแล้วกลับมาที่สคริปต์ index ก็ Ctrl V วางลงไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของ ซี เอส เอส นะครับ ตรงนี้ก็กด back ครับ กด back กลับมานะครับถ้าไม่อยากแยกไฟล์นะครับ ถ้าไม่อยากแยกไฟล์ เพราะว่ามันก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่เนาะ ก็ copy ตรงนี้เลยก็ได้นะอ่า copy ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ คลิกขวา copy นะครับ copy ซี เอส เอส เสร็จนะครับ ให้มันจบแค่ สอง ไฟล์นี้ก็ได้นะครับ ก็มาตรงบรรทัดที่ หก นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาเคอร์เซอร์มากระพริบตรงนี้แล้วเคาะ enter ลงมานะครับ จากนั้นให้พิมพ์ style นะครับ S T Y L E แบบนี้นะครับ แล้วก็ slash style นะครับ แบบนี้พิมพ์ style slash style ตรงนี้เลยก็ได้นะ เอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงกลางเคาะ enter ลงมาแบบนี้ แล้วก็ Ctrl V โค้ดลงไปแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ไม่ต้อง include ไฟล์อีกแล้วนะครับ เพราะว่า ซี เอส เอส เนี่ยนะครับถูกฝังในนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับพอทำ ซี เอส เอส เสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะใช้ Bootstrap ห้า นะครับ มาแสดงผลนะครับแกลเลอรี่ของเรานะครับ แล้วก็กดบวกครับ แล้วก็พิมพ์ Bootstrap นะครับห้านะครับ แบบนี้นะครับ Bootstrap ห้า จากนั้นก็เข้าไปที่ Introduction นะครับ Get Bootstrap นะครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ พอมาที่หน้านี้เสร็จเลื่อนลงมานะครับเนี่ย ซี เอส เอส ของ Bootstrap นะครับ เราก็คลิก Copy ตรงนี้เลยครับ คลิก Copy หนึ่งครั้งนะครับ กลับมาที่โค้ดของเรานะครับ ให้เอามาวางไว้ตรงไหนนะครับ เนี่ยเอามาต่อบรรทัดที่ หก นะครับ initial ขีด scale เท่ากับ หนึ่ง เอา cursor ไว้ตรงนี้เคาะ enter ลงมานะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของ ซี เอส เอส นะครับ จากนั้นกลับมาที่ Bootstrap นะครับ มา Copy JavaScript นะครับ ซึ่งนะครับมันจะมี Bundle กับ Separate นะครับ เอาตัวไหนก็ได้ ผมจะเอาตัว Bundle กันแล้วกันนะครับ ก็คลิก Copy ตรงนี้ครับ พอ Copy นะครับ ตัว Java ของ Bootstrap เสร็จนะครับ ก็กลับมาที่สคริปต์ครับ แล้วก็เลื่อนไปล่างสุดนะครับ ไปล่างสุดก่อน slash body อ่าเอามาวางก่อน slash body Ctrl V ลงไปตรงนี้นะครับ เป็น script slash script ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับในการวาง Bootstrap นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นทำไงต่อนะครับอ่ะเราก็มาดูภาพที่เราอัปโหลดขึ้นมานะครับ อันดับแรกเลยก็แชร์เนาะแชร์ทั้งหมดเลยจะได้ง่ายนะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็ไปที่แชร์ครับแชร์โฟลเดอร์ของภาพไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ กดเสร็จสิ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์การแชร์เรียบร้อยนะเสร็จแล้วเราก็มา Copy ไอ ดี ของแต่ละภาพคลิกขวานะครับ รับลิงก์แบบนี้นะครับ แล้วก็ Copy เอาเฉพาะ ไอ ดี ของภาพครับ แบบนี้นะครับ นะ Ctrl C เสร็จสิ้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กลับมาที่สคริปต์นะครับ เอาไปวางตรงไหนนะครับอ่ะเลื่อนขึ้นมานะครับ ผมใส่โค้ดนะครับ ยู ซี ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการเอาภาพมาจาก Google Drive นะครับ ถ้าใครเอาภาพไปฝากไฟล์ไว้ที่อื่นก็นะครับ เอามาวางในตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาทับตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเราเอาภาพมาจาก Google Drive เนี่ย ก็จะต้องมีโค้ดตรงนี้แหละนำหน้าก่อนนะครับ แล้วก็เท่ากับ Ctrl V ลงไปนะครับ เป็น ไอ ดี ของภาพนะครับ เสร็จแล้วก็ไล่เอามาทีละภาพนะครับ ตัวนี้ก็รับลิงก์ครับ รับลิงก์เสร็จก็ Copy นะครับ เฉพาะ ไอ ดี มานะครับ เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นก็มาตัวภาพที่สอง Ctrl V นะครับ ภาพที่สามทำไปเรื่อยๆครับ รับลิงก์ครับ รับลิงก์เสร็จก็ Copy เฉพาะ ไอ ดี นะครับ แบบนี้นะเอาให้หมด เอาให้หมด อ่าดูดีๆ Ctrl C เสร็จสิ้น อ่ามาที่ภาพที่สามครับ Ctrl V นะครับ ไปภาพที่สี่ รับลิงก์ครับ แล้วก็ก๊อปเอาเฉพาะ ไอ ดี Ctrl C นะครับ เสร็จสิ้นไป ไอ ดี เท่ากับ Ctrl V นะครับ ภาพที่ห้ารับลิงก์ครับ แล้วก็คลุมนะครับ Ctrl C เสร็จสิ้น เอามาไว้ตรงเท่ากับนะครับ แล้วก็ภาพสุดท้ายนะครับ รับลิงก์นะครับ ใครมีเยอะกว่านี้ก็นะครับไปประยุกต์ต่อก็แล้วกันนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดู หก ภาพนะครับ Ctrl C เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เท่ากับเรียบร้อยกดบันทึกครับ โอเคนะครับ บันทึกเสร็จตามนี้นะครับ ใส่ ซี เอส เอส เรียบร้อย ใส่ Bootstrap เรียบร้อยนะครับ เราก็การทำให้ใช้งานได้เลยนะครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ ทำให้เป็นเว็บแอปครับ มาที่รูปฟันเฟืองเว็บแอปนะครับ ฉันเท่านั้นตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นทุกคน คลิกการทำให้ใช้งานได้เลยครับ แล้วรอสักครู่นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ ยู อาร์ แอล ของเว็บแอปมานะครับ ในทีนี้ผมจะ test ผ่านลิงก์นี้เลยนะครับ ลิงก์นี้คือลิงก์ที่เอาไปใช้งานจริงเลยนะครับ ก็คลิกเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ดูซินะครับ นี่ออกมาเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอ reset เป็นปกตินะครับ เนี่ยเรามีทั้งหมด หก ภาพเรียบร้อยนะครับ แกลเลอรี่เรา ทีนี้นะครับถ้ามีการคลิกที่ภาพนะครับ มันก็จะ pop up เป็น modal ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นการทำนะครับเว็บแอปหรือแกลเลอรี่ภาพนะครับ ที่เป็น modal นะครับ เมื่อการคลิกภาพขึ้นมา มันก็โชว์เป็น pop up แบบ modal ขึ้นมา โดยใช้ Bootstrap ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้านะครับเราทำมีภาพเยอะๆนะครับทำเสร็จนะครับ เราก็สามารถเอาเว็บแอปนี้ไปโชว์นะครับ จะเอาไปเป็น iframe นะครับ ไปฝังในเว็บนะครับ หรือว่าไปฝังในบล็อกเกอร์อะไรของเราก็ได้หมดเลยนะครับ ถือว่าไม่มีความยุ่งยากนะครับ แต่ผลงานที่ออกมาสวยงามน่าใช้มากนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ